มาถึงช่วงของการเฮ็ดงานสถาปัตย์ครับผม ตอนนี้เฮาได้ทำการเติมขี้ดินนะครับ เพราะว่าขี้ดินเก่ามันที่บ่เสมอกันครับผม ก่อนสิเทคาน ผมเติมขี้ดินปรับไปก่อน เพื่อช่างเพิ่นย่างมาย่างไปแล้วมันสิได้เฮ็ดให้มันแน่นนะครับนี่ นี่ เห็นบ่ ขนาดรถเหยียบนิดเดียวยุบไปเลยครับนี่ โครงหลังคาเสร็จแล้วนะครับผม โครงหลังคาเสร็จแล้ว เติมขี้ดินครับ นี่กำลังเอาขี้ดินเข้า ใส่รถตักเข้านี่แหละครับผม แล่นตักขี้ดินที่เฮาสต็อกไว้ เราสต็อกดินไว้เยอะอยู่นะครับ ช่วงหนึ่งเอาไว้ถ้าขึ้นรถไถ ก็เอารถไปเอาขี้ดินนั้นมาใส่ก่อน เอามาถม ดินค่อนข้างที่สิเป็นดินร่วนซุยนะครับผม ร่วนดี แน่นไวนะครับ ตัวนี้เป็นหน้าดินเด้นี่ เอามาจากนา เอามาจากโพนพุ้น ใส่รถตักครับผม ค่อยๆตักเข้ามา ถอยเข้ามาเรื่อยๆ เป็นตาย้านตอนมันจมนี่แหละครับ นี่ เข้าไปเทครับผม เดี๋ยวเกลี่ยออกมา มาต่อครับผม พ่อตาแทรกเตอร์ <laughs> โอ้ เมื่อกี้มีช็อตเสียวนะครับ ก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปนะครับ รถตักตกโลมเป็นตาย้านจนตักดินมาเต็มเลย ตกโลมแหม ยวบ <laughs> คุณ ฮอยนี่นะครับ ฮอยตกโลมเมื่อกี้นี่ โอ้ย ย่างเป็นตาย้าน มันลึกนะครับ มันเป็นบวกเก่า บวกคือมันเป็นที่ลุ่ม เฮาเอาดินมาใส่เนาะครับเนาะ ก็สิเริ่มปรับพื้นที่แล้ว ดีที่มีเครื่องจักรนะครับผมช่วยปรับ ก็สิประหยัดแรงคนไปได้หลายเติบ กำลังปรับพื้นที่ ต่อไปก็สิเป็นขั้นตอนของการเทคานนะครับผม เข้าแบบคาน เทคาน คานของเฮาสิใส่เป็นขนาด 15 คูณ 30 นะครับผม 15 คูณ 30 ใส่เหล็กเสริมเป็นเหล็ก DB12 หรือว่าเอิ้นว่าเหล็กจักหุ่น เหล็กสี่หุ่นเนาะครับเนาะ เหล็กข้ออ้อย DB12 เหล็กสี่หุ่น นี่กำลังไล่ปรับพื้นที่ สวยแล้วนะครับ สวยแล้ว สวยแล้ว ก็เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาเรื่อยๆ ซุมื้อซุมื้อ ผ่านไปแล้วประมาณ 8 มื้อนะครับ น่าจะนับมื้อนี้เป็นมื้อที่ 8 นะครับ เป็นโรงจอดรถแล้วนะครับ ประมาณนี้ ก็พอไปตักขี้ดินเข้ามาใส่ โอ้ ขี้ดินหลายนะครับ นี่ขี้ดินหลายเติบ ช่างเพิ่นก็สิเฮ็ดสูตรโบราณเนาะ เอาดินแล้วเอาใส่คนยำๆจักหน่อยก็สิเอามาน้ำ เขาเอิ้นว่ามาน้ำ ก่อนที่สิเทพื้น พื้นผมจะเทเป็นพื้นออนกราวด์ คือพื้นวางไว้เทิงขี้ดิน บ่แม่นพื้นออนบีมนะครับผม พื้นวางไว้บนดินเลยนะครับ ยุบแหน่ก็บ่เป็นหยังนะครับ ค่อยๆเฮ็ด ค่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆ เทดิน มันบ่เสมอกัน ฝั่งพุ้นมันต่ำกว่าแฮงนะครับ ต้องได้เสริมดินเข้าไป เอารถเกรดมาเกรดเลย ง่ายดี ปะ EP นี้ปรับขี้ดินครับผม ปรับขี้ดิน ไว้เจอกัน EP หน้านะครับผม สำหรับมื้อนี้หลุนไปแล้วครับผม สวัสดีครับ